ราคาผักวันนี้วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัปเดตจากเว็บไซต์ตลาดสี่มุมเมือง เป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้น กวางตุ้งใบกิโลกรัมละ เจ็ด บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง หนึ่ง บาท กวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง สอง บาท กะหล่ำปลีแต่งผลกิโลกรัมละ สิบห้า บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กะหล่ำปลีม่วงกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กะหล่ำดอกกิโลกรัมละ สิบสาม บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กะหล่ำปลีเขียวกิโลกรัมละ เจ็ด บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น หนึ่ง บาท กะหล่ำปลีหัวใจกิโลกรัมละ สิบเอ็ด บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม คะน้าต้นกิโลกรัมละ แปด บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง สอง บาท คะน้ายอดกิโลกรัมละ สิบสอง บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง หก บาท คะน้าฮ่องกงกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักกาดขาวลุ่ยกิโลกรัมละ สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ แปด บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น สอง บาท ผักกาดหอมกิโลกรัมละ สิบห้า บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักกาดแก้วกิโลกรัมละ หกสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักกาดสร้อยกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ สามสิบสอง บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง แปด บาท ผักบุ้งไทยหรือผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ ยี่สิบแปด บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง สอง บาท ผักบุ้งนากิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักขึ้นช่ายกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง สิบ บาท ต้นหอมกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น สามสิบ บาท ต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักชีไทยกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักชีลาวกิโลกรัมละ สามสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง สิบ บาท ผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ สามสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง สิบสี่ บาท รากผักชีกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง สิบ บาท ใบกะเพรากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น ห้า บาท ใบโหระพากิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบแมงลักกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง สิบ บาท ใบชะพลูกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ต้นตะไคร้กิโลกรัมละ สิบเจ็ด บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กระชายซอยกิโลกรัมละ หกสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กระชายหัวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ข่าอ่อนกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง สิบ บาท ใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง สามสิบ บาท ดอกหอมกิโลกรัมละ หกสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบมะกรูดกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ข่าแก่กิโลกรัมละ สี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ขิงซอยกิโลกรัมละ สามสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ขิงแก่กิโลกรัมละ หกสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ขิงอ่อนกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง สามสิบ บาท พริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น สิบ บาท พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกจินดาแดงกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง สาม บาท พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกซุปเปอร์ฮอตแดงกิโลกรัมละ สี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ ยี่สิบแปด บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น แปด บาท พริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ สี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกยำขาวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกยำเขียวกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกยำแดงกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกหยวกกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง หก บาท พริกหวานเขียวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกหวานแดงกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น สิบ บาท พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละ สี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง สิบสอง บาท ถั่วพูกิโลกรัมละ สี่สิบหก บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง สี่ บาท ถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฝักลิ้นฟ้ากิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละ สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง สอง บาท บวบงูกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น หก บาท บวบหอมกิโลกรัมละ ยี่สิบแปด บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม บวบเหลี่ยมกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง แปด บาท กระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละ สามสิบหก บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ชะอมกำละ สี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ดอกแคกิโลกรัมละ หกสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละ สิบสาม บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ เจ็ด บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น หนึ่ง บาท มะระขี้นกกิโลกรัมละ สามสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะระจีนกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง แปด บาท มะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละ สี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือม่วงกิโลกรัมละ สิบหก บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือยาวกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง หก บาท มะเขือลายกิโลกรัมละ สิบหก บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง สี่ บาท มะเขือลิงกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง สี่ บาท มะเขือสดิ้งกิโลกรัมละ สามสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละ สิบหก บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง สิบ บาท มะเขือเทศท้อแดงกิโลกรัมละ สิบหก บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละ หกสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือเทศสีดากิโลกรัมละ สิบหก บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ หกสิบห้า บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือเปราะกิโลกรัมละ สิบสอง บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง แปด บาท มะเขือเหลืองกิโลกรัมละ สามสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะละกอดิบกิโลกรัมละ สิบสาม บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง สอง บาท มะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละ สามสิบ บาทเทียบแตงกวาเบอร์กลางกิโลกรัมละ สี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม แตงกวาอ่อนกิโลกรัมละ ยี่สิบสอง บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง แปด บาท แตงร้านกิโลกรัมละ สิบแปด บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง สี่ บาท ฟักทองเบอร์เล็กกิโลกรัมละ สิบสาม บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง หนึ่ง บาท ฟักทองเบอร์กลางกิโลกรัมละ สิบแปด บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น สอง บาท ฟักทองเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น สอง บาท แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง แปด บาท แตงโมอ่อนกิโลกรัมละ ยี่สิบสาม บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น ห้า บาท ข้าวโพดฝักอ่อนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น เจ็ดสิบ บาท ผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละ สามร้อย บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ดอกสลิดกิโลกรัมละ สามร้อยห้าสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักหวานบ้านกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักหวานป่ากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น ยี่สิบ บาท ยอดผักปลังกิโลกรัมละ เจ็ด บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม สายบัวลอกกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง สี่ บาท หน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง หกสิบ บาท หัวไชเท้ากิโลกรัมละ เก้า บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น สอง บาท หอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม แครอทไทยกิโลกรัมละ สิบแปด บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม หอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ สี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะนาวเบอร์เล็กลูกละ ศูนย์จุดแปด บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะนาวเบอร์กลางลูกละ หนึ่งจุดแปด บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ สองจุดสี่ บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง ศูนย์จุดสอง บาท เห็ดกระด้างกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดหอมสดกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ แปดสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง สี่ บาท เห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ ห้าสิบห้า บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ สี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ หกสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม